ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่หลวงพ่อเทียนพูดไว้เสมอเลย ซึ่งเป็นปัญหาในทางภาษาภาษานี้เข้าใจได้ยากมากท่านพูดไว้อยู่คำหนึ่งว่า รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆน่าจะเป็นภาษาอีสานนะ ใช่ไหมฮะ รู้ซื่อๆภาษาไทยแปลว่ารู้เฉยๆ เป็นคำที่แปลความหมายได้ยากมากมากจริงๆว่ามันเฉยได้ยังไงรู้ยังไงรู้เฉยๆปฏิบัติยังไงก็รู้เฉยๆรู้ซื่อๆนะ เอาล่ะ ตรงนี้อยากให้ตั้งใจฟังนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะใช้เป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ในการที่เราจะบอกได้ว่ารู้ซื่อๆหรือรู้เฉยๆนี่คืออะไร ข้อหนึ่งนะฮะเออขอโทษต้องบอกก่อนว่าเกณฑ์เนี่ยผมสรุปจากความเข้าใจนะครับ ของผมผมสรุปจากความเข้าใจของผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอรับผิดชอบต่อ ความรู้และความเข้าใจตรงนี้ไม่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะฮะ รู้ซื่อๆคำนี้ก็คือหนึ่ง รู้สึกได้ทั่วทั้งกายแบบหลวมๆเบาๆไม่บีบไม่เค้นไม่บังคับไม่ใช่เฉพาะส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย นะฮะไม่ใช่นะไม่ใช่ยกมือ <laughs> รู้ที่มือไม่ใช่นะมันรู้ทั้งกายรู้หลวมๆ สองการรู้ซื่อๆแบบนี้เนี่ยจะต้องไม่เทียบไม่เคียงไม่ตีความหมายไม่หาความหมายใดๆทั้งสิ้น นะทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณรู้แล้วไอ้นี่มันใช่ไหมเนาะ ครูบาอาจารย์ท่านนั้นพูดไว้อย่างนี้ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วหลุดแล้วหลุดข้อสองไม่เข้ากรอบ ข้อสามการรู้แบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ จากภายในและภายนอกก็คือไม่มีการพูดออกมาเลยทั้งภายในนะฮะไม่ต้องพูดว่าฉันรู้ ฉันเดินฉันยืนฉันนั่งฉันนอน ไม่ใช่นะ แม้แต่ภายนอกก็ไม่พูดไม่มีการบริกรรมกำกับว่า ยกแขนก้าวขาไม่มีทั้งสิ้นนะสามกรอบใหญ่นี้คืออาการรู้ซื่อๆรู้เฉยๆที่ผมพยายามอธิบายความหมายของหลวงพ่อท่านนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อเนื่องจากการรู้เนี่ยหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านให้รู้กายหรือรูปเนี่ยรู้กายหรือรู้ความรู้สึกเนี่ย เป็นตัวหลักนะ ความรู้สึกตัวนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ต้องพูดได้ว่าไม่ใช่สติธรรมดาเหมือนที่เรามีทั่วไป คำว่ารู้ซื่อๆสติสัมปชัญญะสติในการเคลื่อนไหวหรือสมาธิในการเคลื่อนไหวเนี่ยขอให้ตกลงร่วมกันว่าเป็นความเข้าใจว่า นั่นคือสติบริสุทธิ์ที่เกิดโดยธรรมชาติ คำจำกัดความสั้นๆนะสติบริสุทธิ์ที่เกิดโดยธรรมชาตินะฮะ
ขอขอแทรกนิดนึงขอให้เน้นคำนี้เลยนะครับ สติที่เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์โดยธรรมชาตินะครับขีดเส้นใต้ไว้สักห้าเส้นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ย ไม่จัดเป็นสติบริสุทธิ์แล้วไม่ใช่สัมมาสติ และนี่คือมูลเหตุสำคัญว่าทำไม คนที่ไม่มีสัมมาสติเนี่ยฝึกไปเนี่ย ถึงแม้ฝึกรูปแบบที่หลวงพ่อเทียนสอนนะก็หลง หลงเหมือนกันไปไม่ถึงไหนเหมือนกันเพราะสัมมาสติตัวนี้มิได้บังเกิดขึ้นก่อนแต่เป็นการ มีมี เอ่อเริ่มต้นจากสิ่งที่เราไม่เข้าใจแล้วเราตีความคิดหรือว่าความจำได้หมายนึกอะไรที่เรามีมาตั้งแต่เดิมครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเอาตัวนั้นเข้าไปใส่ไว้ใส่ไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยอุปสรรคที่มันจะพัน พันต่อไปในระยะยาวแต่ผมข้ามอุปสรรคตัวนี้ นี่เป็นอุปสรรคเพียงหนึ่งเดียวนะมันมีสามตัวผมข้ามอุปสรรคตัวนี้ไปได้ก็เลยเข้าใจความหมายเพราะว่าในช่วงที่ผมบวชหรือว่าฝึกฝนอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์ที่วัดก็ไม่ค่อยมี นะเพราะครูบาอาจารย์ส่วนมากก็พอนั่นก็จะออกไปต่างจังหวัดกันแต่ผมมารู้ตัวตรงผมเครียดนะแล้วผมก็เลยกลับมานั่งดูเฮ้ยสติที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันบริสุทธิ์หรือเปล่าเออมันทำไมถึงให้ผลเครียดแล้วเลยดูว่าที่จริงแล้วใจตัวเองเนี่ยมีความตั้งใจบีบคั้นกดดันให้เป็น มันเลยไม่ใช่สติสัมมาสติไม่ใช่สัมมาสติเกิดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงกันตรงนี้แล้วเนี่ยเรา มาดูผลนะฮะ ผลสิ่งที่ การฝึกสัมมาสติ หรือว่าเราอาจจะรู้จักกันในรูปของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานตามคัมภีร์ตามตำรับตำราอ้างอิงนะฮะว่าผลของเขาคืออะไรถ้าฝึกตรงนี้ถูกต้องคือรู้ซื่อๆถูกต้องเนี่ยนะฮะรู้เฉยๆตรงนี้ถูกต้องแล้วโดยเริ่มจากรูปเนี่ย เขาจะมั่นคง ผลดีของเขานะครับคือง่าย รู้ง่าย มั่นคง แล้วสามารถอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ของเราได้ คือเรียกว่าในชีวิตคุณยังไม่ต้องเข้าวัดคุณก็ฝึกได้แหละพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเลยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่วัดเลยอยู่กับตัวนั่งกับตัวก็ฝึกได้ สองเมื่อสติที่มั่นคงเกิดขึ้นสติธรรมชาตินะฮะไม่ใช่สติทั่วๆไปนะสติธรรมชาติตัวนี้มั่นคงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสติตัวนี้เนี่ยจะพัฒนาตัวเองเปลี่ยนจากรูปเดิมนะครับข้อหนึ่งคือเขารู้รูปรู้สึกในรูปได้ต่อไปเนี่ยเขาจะเลื่อนขึ้นมาเห็นนาม เขาจะเลื่อนขึ้นมาเห็นนามเขาจะเห็นความรู้สึกภาษาพระเรียกเวทนา จะเห็นจิตหรือการปรุงแต่งของสังขารที่เกิดขึ้นภายในแล้วจะเห็นธรรมคือสภาวะการเกิดดับที่ไม่มีสิ้นสุดในนี้ตรงนี้แหละฮะถึงถือว่า การรู้รูปรู้นามนั้นสมบูรณ์ สมบูรณ์ด้วยสัมมาสติ เป็นสติปัฏฐานโดยแท้ที่กล่าวถึงในพุทธศาสนา ไม่ใช่สติปัฏฐานที่เราคิดว่ามันเป็นสติ หรือสติธรรมดาที่เราพยายามจงใจจะให้มันเป็น คนละตัวกันนะฮะคนละตัวกันอย่างชัดเจนเลย
I miss the times that we always shared. I miss the love that was almost there. I miss the times that we used to kiss. I listen my dreams, just let me take my time and remember. I miss the times that we never had. What happened to us? We were almost there. Whoever said it's impossible to miss when you never had, never almost had you.